ในใจแอบคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง ให้คุกกี้ดูแลกัน
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าวะ เจ้าวะ เจ้าวะ
อะไร
จับเอาไว้
ครับครับ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเท อปัตติโทอปัตติ เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือนั่งอยู่ในริงไง
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมันกันน้ำมันดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจเจเจปุ๊ อ้าวงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
แซมวันลามาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยดิอาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อข้อปากแล้วมึง